หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารจ่าดาวเหนือตอน ลาดตระเวนระยะไกล ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ 3 บรรยากาศในวงสนทนาเครียดลงทันทีไม่ใช่แต่ละคนจะไม่พอใจใครในที่นั้นแต่ทุกคนมีความคิดเดียวกันว่าน่าจะปล่อยลาวไปตามยถากรรมของเขาในเมื่อที่นี่เป็นแผ่นดินถิ่นเกิดของเขาเองเขายังไม่สนใจที่จะรักษาไม่คิดที่จะต่อสู้แล้วคนอื่นที่ยื่นมือเข้ามาล่ะเขาเป็นใครคำถามที่อยู่ในใจของทุกคนในยามนี้ก็คือนี่มันอะไรกัน พันเอกนอร์แมนที่เงียบไปชั่วครู่ต้องปรับความรู้สึกให้กลับคืนสู่ภารกิจอีกครั้ง โอเคนอสตาสำหรับข้อนี้ผมยอมรับว่าผมเพิ่งรู้แล้วผมจะดำเนินการเร็วๆนี้แน่ไม่เชื่อคุณคอยดูแต่ที่ว่าเราต้องรบต่อไปเพื่อใครหรือเพื่อเงินอย่างคุณว่านั่นน่ะเราก็ต้องรบต่อไปอยู่ดีเลยนะเพราะนี่มันเป็นแผนและนโยบายของหน่วยเหนือเข้าภารกิจของเราดีกว่า หลายคนถอนหายใจโดยไม่รู้ตัวแล้วพยายามปรับความรู้สึกสติสัมปชัญญะที่กำลังโกรธแค้นในพฤติการของพวกเราฝ่ายขวาหมดสิ้นไปภารกิจที่ต้องเป็นภารกิจนับว่าสำคัญกว่าในเวลานี้จึงหันมาสนใจในคำสั่ง จากที่ผมบอกว่าเราจะเป็นฝ่ายรุกในการรบบ้างนั้นผมหมายความว่าเราจะเข้าปฏิบัติการทางแนวหลังของศัตรูเป็นการเปิดการรบอีกด้านเพื่อสร้างความลังเลให้แก่ศัตรูให้ศัตรูต้องห่วงหน้าพะวงหลังดังนั้นฝ่ายเสนาธิการทั้งหมดต่างลงความเห็นกันว่าเราต้องจัดชุดลาดตระเวนระยะไกลเข้าปฏิบัติการในแนวหลังของข้าศึกบ้างและชุดลาดตระเวนนี้จะทำหน้าที่หาข่าวทำลายฐานที่มั่นศัตรูเท่าที่ขีดความสามารถของยุทธวิธีจะอำนวยให้ผมพูดมาถึงขั้นนี้แล้วคุณมีอะไรจะถามไหมไม่มีครับโอเคงั้นผมว่าต่อ ผมจะมอบภารกิจนี้ให้กับชุดปฏิบัติการของคุณให้เข้าปฏิบัติการลึกเข้าไปในเวียดนามเหนือสิ่งที่เราต้องการรู้ก็คือผลจากการโจมตีด้วยระเบิดแบบปูพรม B-52 นั้นฝ่ายเวียดนามเหนือมีมาตรการการตั้งรับและฟื้นฟูความเสียหายอย่างไร นั่นหมายความว่าผมต้องไปให้ถึงฮานอยไฮฟองนู่นเหรอครับใช่เพราะที่นั่นคือพื้นที่การโจมตีทางอากาศของฝ่ายเราที่จะหยุดการส่งกำลังบำรุงจากนอกประเทศของเวียดนามเหนือได้เพราะเท่าที่ทราบมาทุกวันนี้การปูพรมของเราไม่สามารถหยุดยั้งระบบการส่งกำลังบำรุงจากนอกประเทศเวียดนามเหนือได้เลยอย่างดีก็แค่ชะงักไปเพียง1หรือ2สัปดาห์เท่านั้นหลังจากนั้นการดำเนินงานต่างๆก็สามารถเริ่มต้นขึ้นได้อีก Colonel ใจชุดผมนี่บุกเขาทำลายเมืองหลวงฮานอยหรือท่าเรือไฮฟองเสร็จเลยอย่างนั้นเหรอครับ ความรู้สึกของจ่าดาวเหนือเริ่มเกิดความลังเลว่างานนี้ดูจะหนักเกินไปเสียแล้วเขาไม่ใช่นักรบเทวดาที่ตายหรือบาดเจ็บไม่เป็นชีวิตเขาไม่ใช่อมตะและดูเหมือนพันเอกนอร์แมนจะเข้าใจถึงความรู้สึกนี้ดีจึงอธิบายต่อไปอีก คุณไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นสักหน่อยเลยผมรู้ดีว่ามันเป็นการเสี่ยงเกินความจำเป็นแต่สิ่งที่เราต้องการคือข่าวสารแนวหลังศัตรูโดยเฉพาะด้านการทหารสำหรับการปฏิบัติเชิงรุกต่อหลังแนวหากคุณมีโอกาสที่จะสังหารมันได้ก็ขอให้ทำซึ่งเรื่องทั้งสองเนี่ยผมเชื่อว่าชุดปฏิบัติการอย่างพวกคุณสามารถทำได้อย่างสบายๆอยู่แล้ว จ่าดาวเหนือเหลือบสายตามองไปที่แผนที่ที่มีมาตราส่วน1 ต่อล้านที่ใช้เป็นแผนที่ทางยุทธศาสตร์อย่างใจจดใจจ่อสมองกำลังครุ่นคิดอยู่ว่าจะมีทางเป็นไปได้หรือที่พวกเขาเข้าไปแล้วจะกลับออกมาได้อย่างปลอดภัยหรือแม้แต่ศพของพวกเดียวกันเองเวียดนามเหนือที่บางคนเรียกเวียดมินหรือไม่ก็เวียดกงนั้นเมื่อถึงคราวที่มันต้องถูกตลบหลังฝ่ายตรงข้ามบุกเข้าหลังบ้านในดินแดนที่เป็นของมันเองมีหรือที่มันจะยอมปล่อยให้ลอยนวล หันมาทางพันตรีอเมริกันทั้งสอง เมเจอร์ทั้งสองคนไปด้วยหรือเปล่าครับงานเนี้ยไปสินอสตาเงินดีแบบนี้ใครจะกล้าปฏิเสธพันตรีคอลลินตอบแบบโจ๊กแต่แฝงด้วยความมั่นใจพอดีพันเอกนอร์แมนแทรกเข้ามาอีกงานนี้ทั้งสองเมเจอร์เขาต้องไปด้วยแน่นอนเพราะเขาต้องไปนำสิ่งที่พบเห็นมาเป็นแนวทางในการวางแผนยุทธศาสตร์ต่อไปและเขาทั้งสองอาจต้องไปชี้แจงต่อคณะเสนาธิการทหารที่วอชิงตันด้วยตัวเองอีกด้วยถ้างั้นชื่อผมก็ต้องถึงหูคณะเสนาธิการที่วอชิงตันด้วยสิ จ่าดาวเหนือแกล้งพูดประชดขณะลุกไปที่มุมกาแฟอีกครั้งเป็นครั้งที่สองของห้วงเวลาที่พูดคุยกันเกี่ยวกับการรับภารกิจนั้นพันเอกนอร์แมนยิ้มออกมาด้วยความพอใจที่จ่าดาวเหนือเริ่มเผยออกมาแล้วว่าจะรับงานนี้ทั้งนี้สังเกตได้จากโจ๊กประโยคที่พูดออกมาแน่นอนที่สุดเลยนอสตาความจริงอ่ะผมอยากให้คุณร่วมไปด้วยซ้ำไปบางทีการชี้แจงอาจละเอียดมากกว่าที่ผมชี้แจงก็ได้แล้วอย่างคุณอาจจะได้มีโอกาสเสนอแนวความคิดบ้างก็ได้ พันตรีโรเจอร์พูดออกมาจากใจจริงทั้งนี้เนื่องจากผลการปฏิบัติการที่เคยร่วมกันมาเป็นสิ่งยืนยันได้จนเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าคนอย่างจ่าดาวเหนือมักคาดการณ์หรือประมาณการอะไรไม่ค่อยผิดแนวความคิดของเขาหลายต่อหลายอย่างที่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงต้องนำไปแก้ไขของเก่าและวางแนวทางใหม่แล้วก็ได้ผลจริงๆแต่คำพูดของพันตรีโรเจอร์จ่าดาวเหนือกลับไม่ใส่ใจเพราะไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริง ครับเมเจอร์ถ้าคุณผมและทุกๆคนสามารถกลับมารับโอโซนที่นี่สำหรับหายใจได้เมื่อเสร็จภารกิจนะ แล้วผมยังหวังอีกว่าเมื่อถึงเวลาที่จะต้องไปชี้แจงนั่นนะเราคงไม่ต้องเอาเรื่องชีวิตของเชลยศึกไปเล่าให้เขาฟังหรอกนะหมายความว่าไงนอสตา ก็หมายความว่าพวกเราต้องตกเป็นเชลยศึกของมันเมื่อตอนที่ถูกจับไปไงเล่าคงไม่หรอกนะนอสตาคุณอย่า worry ไปเลยผมเชื่อว่าไม่แน่นอนครับไม่แน่นอนไม่แน่นอนแน่ละเมเจอร์แปลความหมายให้ดี พันตรีโรเจอร์ไม่ตอบอะไรอีกนอกจากจะยิ้มยิ้มเท่านั้นแล้วจึงตั้งคำถามต่อ งานนี้คุณคิดว่าเราต้องใช้เวลานานสักเท่าไหร่ล่ะ จ่าดาวเหนือเหลือบสายตาไปมองแผนที่แผ่นเดิมอีกครั้งก่อนกลับมานั่งประจำหน้าที่เดิมมองหน้าทีละคนเรียงลำดับก่อนจะหยุดนิ่งที่ใบหน้าของคนถาม สงครามสงบหรือตลอดชีวิต ทุกคนอึ้งในคำตอบเพราะรู้ซึ้งถึงความหมายของมันดีภาพของการถูกตามล่าในดงศัตรูจากศัตรูที่กระเฮี้ยนกระหือรือไม่ว่าจะหลบหนีหลีกหนีทางไหนต้องพบแต่ศัตรูปรากฏขึ้นในมโนภาพคราวที่ตนเคยไล่ล่าเขาคิดว่าเหตุการณ์อย่างนั้นคงไม่แตกต่างกันเมื่อถึงคราวที่ตนต้องถูกล่าบ้างคำว่าเวียดนามเหนือเวียดนามเหนือเวียดนามเหนือกึกก้องอยู่ในประสาทและสำนึกตลอดเวลา ความเงียบเข้าปกคลุมวงสนทนาอีกครั้งเมื่อต่างคนต่างใช้ความคิดของตัวเองอย่างเคร่งเครียดกระทั่งจ่าดาวเหนือต้องเป็นฝ่ายทำลายความเงียบขึ้น Colonel ครับกองกำลังทหารสหรัฐอเมริกาหรือกองกำลังอื่นเคยปฏิบัติการแบบนี้บ้างไหมเคย แล้วได้ผลไหมครับเอาสิถ้างั้นผมจะเล่าให้คุณฟัง ภารกิจลาดตระเวนระยะไกลแบบนี้กองกำลังทหารสหรัฐอเมริกาประจำเวียดนามใต้เคยทำมาแล้วหลายครั้งหลายหนมีทั้งชุดลาดตระเวนที่เป็นทหารอเมริกันทหารไทยทหารเกาหลีกองพลม้าขาวและทหารเวียดนามใต้ส่วนผลปฏิบัติการไม่ค่อยได้ผลเพราะอะไรล่ะครับก็พวกเขาไม่กลับมารายงานผลนะสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพันเอกนอร์แมนต้องรีบยับยั้งเมื่อเห็นจ่าดาวเหนือกำลังจะมีข้อสงสัยพอรู้ดีว่าเมื่อไม่มีใครเคยทำได้สำเร็จแล้วตัวเองวิเศษมาจากไหนจึงหาญกล้าจะรับทำจ่าดาวเหนือเลยต้องชะงักคำถามปล่อยให้พันเอกนอร์แมนว่าของแกต่อไปอีก ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ผลทีเดียวนะเราสามารถได้ข่าวสารมากมายจากวิทยุที่รายงานมาแต่ละวันของชุดลาดตระเวนนั้นๆส่วนการกลับมาโดยปลอดภัยก็พอมีชุดลาดตระเวนอเมริกันไม่รอดกลับมาเลยแม้แต่ชุดเดียวในจำนวนที่ส่งไปทั้งหมด6ชุด6ครั้งต่างเวลากันชุดลาดตระเวนเกาหลีจากกองพลม้าขาวจำนวน10ชุดก็ไม่รอดกลับมาทหารเวียดนามใต้ที่ได้รับการฝึกอย่างดีจากหน่วยรบพิเศษของไทยและสหรัฐจำนวน30ชุดเหลือรอดกลับมาเพียงชุดเดียว พันเอกนอร์แมนแกล้งหยุดให้รู้ว่าเว้นทหารไทยไว้ แล้วทหารไทยล่ะครับ ยิ้มออกมาเมื่อได้รับคำถามนั้นจริงตามที่คาดจ่าดาวเหนือเลยพลอยยิ้มไปด้วยเมื่อรู้ว่าตัวเองตกหลุมพรางของคู่สนทนาที่วางดักเอาไว้ทหารไทยเก่งเราส่งไป2ชุดชุดแรกหายสาบสูญเหมือนชุดอื่นๆแต่ชุดหลังรอดกลับมาได้ ทุกคนที่ฟังถึงกับอ้าปากค้างเมื่อได้ยินคำตอบ เป็นไปได้ไงครับ Colonel เป็นไปได้สิแล้วก็เป็นไปแล้วเวลานี้พวกเขายังอยู่กันสบายดีพันเอกนอร์แมนแกล้งหยุดคำพูดลงอีกหันไปจิบกาแฟแทนเหมือนว่าตนเองกำลังเหนื่อยอ่อนเสียเต็มประดาจากการพูดคุยกระทั่งถูกตั้งคำถามอีก แล้วเราเคยวิเคราะห์แนวทางการปฏิบัติของเขาหรือเปล่าเกี่ยวกับสาเหตุการหายสาบสูญของชุดลาดตระเวนนะครับ เราวิเคราะห์ไม่ออกเลยเพราะชุดที่รอดกลับมาพร้อมทั้งรายละเอียดที่แท้จริงก็คือชุดสุดท้ายนี่เองเราจึงเพิ่งมีการวิเคราะห์กัน วิเคราะห์แล้วพอทราบสาเหตุไหมครับทราบสิเรื่องมันเป็นอย่างนี้เริ่มที่ทหารอเมริกันก่อนก็แล้วกันทหารอเมริกันมีจุดอ่อนหลายอย่างแล้วก็เป็นจุดอ่อนที่แก้ไขยากแล้วแก้ไขไม่ได้ด้วยเช่นสภาพร่างกายที่แตกต่างไปกว่าคนในพื้นที่ความคุ้นเคยกับภูมิประเทศการดำรงชีพในป่าโดยเฉพาะเรื่องการหาเสบียงอาหารและที่สำคัญที่สุดอเมริกันเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งที่เวียดนามเหนือต้องล่าตัวให้ได้ ทหารเกาหลีความอดทนดีดีมากด้วยแต่พวกเขามักปฏิบัติการด้วยความรุนแรงเกินไปเมื่อใดที่พบเป้าหมายเป็นต้องเข้าปฏิบัติการทันทีพวกเขาสามารถสังหารทหารเวียดนามได้เป็นจำนวนมากเมื่อคิดจำนวนคนกันแล้วเขาฆ่าได้มากกว่าถึง10เท่าของจำนวนคนในชุดลาดตระเวนความรุนแรงในการปฏิบัติการแบบนี้ทำให้เวียดนามเหนือโกรธแค้นมากจนต้องทุ่มเทกำลังในการติดตามไล่ล่าเพื่อแก้แค้นให้ได้แล้วสุดท้ายชุดลาดตระเวนเหล่านั้นก็ไม่มีใครรอดกลับมา ทหารเวียดนามใต้พวกนี้ไม่ค่อยมีอุดมการณ์ในการรบความจริงพวกนี้ดูออกจะเหมาะสมกับพื้นที่ปฏิบัติการในทุกๆเรื่องแต่ด้วยความประมาทจึงมักจะเสียรับเมื่อเข้าพื้นที่ปฏิบัติการพวกนี้ชอบการเข้าหาประชาชนหรือชุมชนบ่อยๆเรื่องก็เลยต้องจบเกมอย่างที่ว่า ส่วนทหารไทยชุดแรกที่สาบสูญเนื่องจากพวกเขาใช้วิธีการเดียวกับทหารเกาหลีเลยต้องโดนเหมือนกันชุดหลังดูเหมือนจะเข้าใจสถานการณ์และภารกิจดีเลยรอดกลับมาได้แต่การรอดกลับมาของพวกเขาก็แทบไม่เป็นผู้เป็นคนกันเอาเลยแต่ละคนสภาพความเป็นมนุษย์เหลือน้อยเต็มทีในตัวเต็มไปด้วยโรคภัยโดยเฉพาะมาลาเรียและโรคขาดอาหาร ความสนใจของนักล่ารับจ้างอยู่ที่ผลการปฏิบัติการของชุดสุดท้ายที่รอดกลับมาเพราะเขาต้องเป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องเจริญรอยตามให้ได้ไม่ใช่เพื่อการเป็นวีรบุรุษแต่อย่างใดเขาจะขอเอาเพียงเพื่อรอดชีวิตกลับมาบ้างเท่านั้น Colonel ช่วยเล่ารายละเอียดชุดที่รอดกลับมาให้ฟังหน่อยสิครับ โอเคผมจะเล่าให้ฟัง ชุดนี้เขาปฏิบัติการโดยการเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆตามจุดหมายที่เขากำหนดเองและทางบก.กำหนดให้การเคลื่อนที่ไปตามจุดตามพื้นที่ต่างๆในดินแดนเป้าหมายพวกเขาไม่เคยถูกติดตามเลยทั้งนี้เพราะพวกเขาพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะทุกชนิดเวียดนามเหนือก็เลยไม่เคยได้ข่าวการเข้าไปของพวกนี้นั่นเองแล้วเส้นทางที่เขาใช้กันล่ะครับผมหมายถึงจุดส่งลงกับจุดรับกลับ ภารกิจพวกเขาตอนนั้นคือหาข่าวที่ท่าเรือเมืองวีนซึ่งท่าเรือแห่งนี้โซเวียตใช้เป็นฐานส่งกำลังบำรุงที่จะมอบให้หน่วยปฏิบัติการในลาวภาคกลางตั้งแต่เวียงจันทร์ตอนใต้ลงถึงภาคใต้แล้วเข้าสู่เขมรทางภาคเหนือต่อไปดังนั้นเราจึงส่งชุดลาดตระเวนโดยทางเรือให้ขึ้นฝั่งบริเวณเส้นขนานที่17หลังจากนั้นชุดลาดตระเวนก็ใช้การเดินเท้าเป็นหลักมุ่งขึ้นเหนือสู่พื้นที่เป้าหมายจากนั้นมุ่งไปทางตะวันตกของเวียดนามส่วนที่ตรงกับเมืองวินเพื่อหาทางตัดเข้าลาวที่เมืองคำเกิดแขวงคำม่วนหลังจากนั้นจึงหาทางตัดสู่แม่น้ำโขงขึ้นฝั่งไทยที่จังหวัดนครพนม แล้วข่าวสารที่เขาได้รับมาล่ะครับได้ผลแค่ไหนได้ผลสิได้ผลมากด้วยเราทราบจากรายงานของชุดลาดตระเวนว่าความเคลื่อนไหวที่นั่นมากมายกว่าที่เราเคยได้รู้มากต่อมากที่นั่นเป็นท่าเรือที่ส่งกำลังบำรุงทางทหารโดยเฉพาะโซเวียตเวียดนามหลีกเลี่ยงการใช้ท่าเรือไฮฟองเพื่อหลบการปูพรมของ B-52 มาใช้ที่นี่ชุดลาดตระเวนสามารถถ่ายภาพเรือลำเลียงขนาดเล็กขนาดใหญ่แล้วก็เรืออื่นๆสามารถถ่ายภาพทหารโซเวียตทหารคิวบามาได้จำนวนหนึ่งทำให้เรารู้ว่าไม่ใช่เฉพาะโซเวียตเท่านั้นที่สนับสนุนเวียดนามเหนือเพราะทหารคิวบาจำนวนไม่น้อยที่ฝังตัวในพื้นที่ส่วนหลัง นับว่าชุดลาดตระเวนชุดนี้ทำงานได้ผลเกินคาดจริงๆเพราะข่าวสารแบบนี้เป็นข่าวสารที่สำคัญสำหรับการรบอย่างยิ่งยวดการปฏิบัติภารกิจทั้งหน้าแนวหลังแนวต้องทำควบคู่กันไป หลังแนวรบจะเป็นส่วนที่ทำได้หน้าแนวรบทำการรบต่อไปด้วยการส่งกำลังบำรุงและสนับสนุนหากแนวหลังทำไม่ได้แนวหน้าก็อยู่ไม่ได้เช่นกันจ่าดาวเหนือหันมาสบตาพันตรีอเมริกันทั้งสองอีกครั้งแต่ไม่พูดอะไรก่อนจะหันไปหาทางจ่ายุทธพงศ์บ้างไหวไหมวะยุทธไหวสิพี่โธ่พี่ลองถามด้วยว่าตอนนี้ชุดลาดตระเวนชุดนั้นอยู่ที่ไหนแล้ว จ่ายุทธพงศ์ตอบคำถามว่าไหวก่อนแล้วจึงเสนอแนวความคิดออกมาซึ่งจ่าดาวเหนือก็เห็นด้วย Colonel ครับแล้วตอนนี้ชุดลาดตระเวนชุดนั้นอยู่ที่ไหนครับตอนนี้อยู่สหรัฐเขากลับออกมาได้เกือบ1 เดือนเต็มแล้วพวกเขาต้องไปที่นั่นเพราะต้องไปรักษาตัวโรคขาดอาหารที่พวกเขาต้องอดกันระหว่างปฏิบัติการถึง3 เดือนกับโรคมาลาเรียดูออกจะไม่หนักหนาอะไรแต่การที่หลายคนต้องไปโรคสงครามขึ้นสมองนี่สิเขากำลังจะกลายเป็นคนเสียสติกำลังจะกลายเป็นบ้าเราจึงต้องเอาเขาไปรักษาเอาเขาออกไปให้ไกลจากกลิ่นไอสงครามเราต้องทำให้ภาพสงครามหมดไปจากความทรงจำเขาให้ได้ทั้งหมดนี้กองทัพสหรัฐเป็นผู้รับผิดชอบและจะต้องช่วยเหลือเขา ก็นับว่ายังเป็นบุญของนักรบเดนตายเหล่านั้นเพราะหากอเมริกันจ่ายเป็นเงินให้ทำการรักษากันเองตามประสาทหารไทยเชื่อว่าคงไม่มีทางหายขาดหรือบางทีอาจจะหนักกว่าเก่าก็ได้การหาเงินมาเลี้ยงชีพของคนนั้นกระทำได้หลายวิธีการหลายอาชีพสิ่งที่ได้รับคือเงินกับสภาพร่างกายจิตใจที่ปกติสมบูรณ์แต่อาชีพทหารสิ่งที่ได้รับคือเงินกับความตายความพิการซึ่งเป็นไปได้ทั้งทางร่างกายและจิตใจอย่างที่เห็นเห็นกันอยู่แล้วทำไมคนที่เป็นทหารจึงยึดอาชีพนี้เพื่อหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขาไม่มีปัญญาไม่มีความรู้ที่จะไปประกอบอาชีพอื่นบ้างกระนั้นหรือคำว่าเสียสละดูจะน้อยเกินไปสำหรับที่จะสดุดีวีรกรรมของพวกเขาใครบ้างที่จะคิดว่าหากไม่มีทหารที่ต้านภัยจากนอกประเทศไว้เสียแล้วเขาเหล่านั้นจะประกอบอาชีพอย่างปกติสุขได้อย่างไรทหารได้อะไรจากอาชีพทหาร จ่าดาวเหนือหันไปสำรวจลูกน้องแต่ละใบหน้าอีกครั้งไม่พบแววตาว่าจะปฏิเสธภารกิจนี้เลยไม่มีความหวาดกลัวใดๆแม้ว่าชุดลาดตระเวนชุดแล้วชุดเล่าที่ต้องสาบสูญไปในดินแดนพื้นที่เป้าหมายทุกคนพร้อมจะเผชิญกับเหตุการณ์อย่างนั้นบ้างแล้วจึงหันมาทางพันเอกนอร์แมนอีกครั้ง Colonel จะให้ผมเริ่มงานนี้เมื่อไหร่ครับแล้วแต่คุณเลยเมื่อคุณพร้อม รายละเอียดอย่างอื่นมีอีกไหมครับที่เกี่ยวกับภารกิจนะก็อาจจะมีถ้าคุณอยากรู้ถามที่ Major ทั้งสองเอาได้งั้นพรุ่งนี้ออกเดินทางเลยก็ได้นี่ครับผมบอกแล้วไงว่าตามใจคุณคุณคิดว่าพร้อมก็เชิญหรือจะสนับสนุนอะไรก็แจ้งมา Major คอลลินจัดหาได้เลยนะ คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมพิเศษไปกว่าที่เคยมีหรอกครับแค่นั้นก็พอละ โอเคสำหรับค่าหัวศัตรูหัวละ 1,000 ดอลลาร์แต่ถ้าเป็นระดับหัวหน้าหรือผู้นำเพิ่มให้อีก 2,000 ดอลลาร์อันนี้โอเคไหมไม่โอเคก็ต้องโอเคละครับเพราะฉะนั้นที่คิดว่าจะใช้วิธีหลีกเลี่ยงการปะทะแบบชุดสุดท้ายที่ว่ามาก็คงไม่ได้เพราะทำให้เสียรายได้ไปจริงไหมครับเมเจอร์ ไม่มีคำตอบจากปากของพันตรีอเมริกันนอกจากรอยยิ้มซึ่งเป็นรอยยิ้มที่พอใจและเช่นเดียวกันนักล่ารับจ้างคนอื่นๆที่มีความพึงพอใจกับภารกิจ